โอ้ย
ตายทามยืนขึ้นเลย เอาต่อยืนต่อได้เอายืน
มื้อนี้
เอาเอาตัวลงทั่วเสี่ยวเลย
มื้อนี้หมู่พวกมาเยี่ยมมายามครับ สิบกว่าปี โอ้ บ่เป็น สิบกว่าปีผ่านไป กลุ่มนี้ นี่ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอออยู่ในน้ำไปใช้แม่ที่ใจขาด <laughs> อาจารย์ค่ำครับอาจารย์ค่ำพระเอกหมอลำ เออหุ่นเสียงงามครับหมู่พวกอยู่ทางบ้าน ดอนติ้วบ้านม่วงเจียด นี่หลอนๆป้าโตนี่ที่แลครับนี่ <laughs> ต้นนั้นบ้าวกอนครับบ้าวกอนนาทร เออใหญ่น้ำกันเด้บ้าวกอน อยู่โนขุมนาทรน้ำกัน อ่าใหญ่มาแต่บันใหญ่มาแต่มันน้องหอยได้เนาะก่อนเนาะ ใหญ่มาแต่น้องหอยกับมาอยู่นาทรน้ำกัน
โอ้ยไปเขาก็แต่แล้ว
แต่แล้วหน่อย
จำบ่ได้
เออใหญ่มาแต่นาทรกับโอ้ยใหญ่มาแต่น้องหอยกับมาอยู่นาทรน้ำกันเลย เออ รุ่น รุ่นรุ่นนี้รุ่นเฝ้าหางเครื่อง
เออ คุณคอนบอยเลย
รุ่นจอบหางเครื่อง <laughs> แหล่นี่เป็นมือมิกครับแต่ก่อนผมผมก็ มาก่อนนี่ไปจอบหางเครื่อง จนจนเลยเป็นคอนวอย
รุ่นจอมหางเครื่องดอกรุ่นนี่แหละ
เออ
เขาย่างกายกับหันแวบเหมือนได้เพิ่น
ส่วนอาจารย์ค่ำนี่เป็นพระเอกเลยครับเป็นพระเอกอ่า เสงามสมือนี่เป็นเสียรถตู้ครับ เป็นเสียรถตู้ สิบกว่าปีครับมา มือนี้มาสวนหักแพงมาขัวหอยเฮา ซึ่ง ขัวหอยบ่นี้เฮาขยาย เฮาขยายพันธุ์ไว้ ขยายพันธุ์ไว้นี่เพื่อที่จะให้ พี่น้องให้หมู่ให้พวกเฮานี่ล่ะเดี๋ยวไปขยาย พันธุ์ต่อเอาไปเหลือกินกับไปปล่อย ลงน้องสาเพื่อขยายพันธุ์ นี่นะครับคือ สิ่งที่เฮาขยายไว้ในบ้านเฮาก็พอได้ปันกัน ญาติพี่น้องหมู่พวก ตุ๊กตานี่ เป็นหมู่ของแม่บ้านครับเป็นหมู่ของน้ำมนต์ เออ
แดงแดงนะบ่น้ำมัน
มามีครอบครัวผู้ผัวผมว่าเป็นหมู่ผมอีกคือกัน ก็เลยหมู่สอนหมู่
อยากนอนน้ำหมูที่
<laughs> หมู่สอนหมู่ นี่
แต่ว่ามันเป็นหาดทรายบ่ห้อยอันนี้
อืมมันมันเป็นหาด
ใช่ใช่
<laughs>
เออ
ไม่ใช่
นี่ ตอนนี้ ทั้งเชียงงามก็เฮ็ด เฮ็ดเป็นโคกหนองนาคือกันครับจกหนองสา กำลังปลูกผักปลูกสวน ก็สิได้
สามขึ้นมาบ่
แบ่งปันกันล่ะครับบ่ว่าสิเป็นตะไคร้เป็นข่าเป็นหน่อกล้วยขุดเอาครับมื้อนี้ เอาไปปลูกไปขยายพันธุ์ ต่อไปสิได้ไปเยี่ยมไปยามกันเป็นสวนเป็นสวนไป หมู่พวก นี่ เอาขยายไว้ สิบกว่าปีนะเว้ย
ว่าสิบกว่าก็ยี่สิบหมดแล้ว
สิบกว่าปีเนาะ
แม่น
<laughs>
สิบกว่าแหละ แต่กี้
เออ
จังบ่พอกันนี่ว่าบ่พอกันจังไดจังว่า
โลกมันกลม <laughs> โลกมันกลม
โลกมันกลม ตะกี้ย่ามข่อยมาแล้วก็บ่เคยไปน้ำข่อยจักเทื่อได้มันจะข่อยไปผู้เดียว
เออจนโมโหแล้วเห็นมือน่ะจนตกใจ
ไปหาหมู่หาพวกอ่ะไปผู้เดียวตลอดเลย
งามบ่มัก
หัวเลี้ยงลูกอยู่เฮือน
เออ <laughs> จานค่ำตัวแห่งบ่เห็นจักเถื่อยังโผล่มาพี่
อ้ายก็
มาล้อมหัวมาล้อมหัวซอย
มานี่ละ มาล้อมหัวซอย
เออ
มาล้อมหัวซอยหลานซอยอีนางอยู่บ้านม่วงนี่แหละดอนจิ๋ว
เออ
มาตะว่านเหรอ
อีนางว่าอัน อันเอาบอกว่าหาหัวจิ้งไข่หาคามาปลูกไว้เด้อน้องสานี่นางว่าโอ้ยสิไปเอาอยู่พุ่นละอีนางว่า
เออ
ว่า คันสิไปเอาพุ่นเอาก็สิไปน้ำว่าไปเอาหมหอยมาออม
เออ คันว่ามาแต่เช้าอั่น
ยังชวนกันมา
คันว่ามาแต่เช้ากว่านี้พูนขึ้นทั้งภูพุ่นดอกกระเจียว
นั่น
กำลังมีช่วงนี้
อยู่นะยังตอดล้อมหัวอยู่แล้วเจ้าคนจังมา
แค่ล้อมหัวกันอยู่
เออ
ที่แรกว่าสินัดว่ากันมามื้ออื่น กันนะคะ
หอดมืออื่นมันแล้วหัวเตเว่นน่ะนางนี้ไปโหลด
อืม
แล้วหาหอดมืออื่นมือ
<laughs>
เพราะมื้ออื่นเขาก็สิได้เอาตะไคร้ลงอ่ะนะ
เออเอาเอาเมื่อนี่ก็ลงเลยยามมื้อแลง
แม่นบ่
แม่น
เออเมื่อคำกับปลูกลงไปเลย
นี่
มาดิ
ข่าครับเราปลูกไว้ เพื่อขยายพันธุ์ อืม เราตัดแล้วเราส่วนไปขยายว่าซั่น ข่าหัวสิงไข่ปลูกไว้ขยายนำกัน หน่อกล้วยหาขุดเอา แม่นแม่นแม่นมันต้องตัดใบมันล่ะก็นำ ตัวนี้เป็นหัวจิงไข่
มึงเฮ็ดให้มันดีๆแล้วเลยเฮ็ดให้เป็นความทรงจำกันเลยนะ ยังว่าได้พ่อกันเทื่อน
รู้สึกว่าจะเน่าส่วนใหญ่
อืมหอย
มันสิมีเน่าอยู่เนาะ เต็มเลย
ยังบ่ตายมาทำ
ไปขยาย
อ๋อไปขยาย อืม
ให้มันติดหากน้ำเด้อเพื่อนเด้อ
น้ำขังเราดิ
ให้มันติดหากน้ำย่ำดึงออกหั่น
สาน่ะ
หากมีอยู่นี่ โอ้
ขุดคาครับ
โอ้ยบ่เกี่ยวลงมาหยังแบบปีกตัวหนึ่งก็บ่มี
อืม
จอกแล้ว
อืมมาสาบงเทิงผิดหลุดลงไปบัด ย่อออกที่ตัวนี้
บ้านนี่เกี่ยวหมาก
เออนั่นแล้ว
เกษตรพ่อเพียงเอามาให้กู
คานี่เป็นคาเหลืองนี่
คาเหลือง
เอาไปซับเป็นหัวเป็นหัวเครื่องหัวเครื่องหยังไปปลูกได้เบิดครับ สุดยอด
เงาเดียวพ่อ
เงาเดียวพ่อปลูกในห้องน้องสาคนนี้
พ่อพ่อ
นี่ครับหมู่พวก อยู่สวนเฮา มาเยี่ยมมายามกัน อยู่นั่งกันแต่หน่อยสิบกว่าปีเป็นเศร้าปีอยู่เนาะแหละเนาะ น่ะ
สามกว่าปี
เอามีดเอามีดเอามีดมาคอยเฮ็ดเอาบัดนี้มันจังบ่ซ้ำแห้ง เฮ้ยของแท้ ย่อไปพุ่นก็ได้ไปเขาซับกับหัวสิไข่มันใส่กัน
ญาติผู้พูด
ไปปลูกน้ำ
อยู่บนมีแต่แบบขาวๆได้อยู่
แล้วก็ข้าวหวาน
เออข้าเหลือง
บ่แล้วคาเหลืองคาเหลือง เออ เป็นคาหัวเหลืองเป็นคาหัว ต้มยำนะ
หายาก
ต้มยำมันจะแสบ เป็นคาพันธุ์
เฮ็ดหยังก็ได้
ผุดดีผุด มันอวบดีเด้
เพื่อจะเอาขึ้นได้
เออหัวมันเห็นบ่ เออ ต้มยำมัดใจกับตะไคร้อัน <laughs> เป็นบ่ตะไคร้สองอันใบมะกรูดสองใบสิบบาทมันบ่ขาย
หอมค่ะส้มหมูหอม
สิบบาทเลย
เออ
ได้กินมันยังเลย
เอาเอาซ่อนแต่อันนี้
เขาจะไปปล่อย
อืม
มันเป็นแนวอื่นดอกเสียอยากไปปล่อย
เอาไปปลูก
ไปปลูกไปปล่อยน้ำ
อืม
มากระเด็นห้อยปล่อยเนี่ย
แม่น เขาไม่อยากกินดอก ต้องให้มีกาบเก่ามัน โมเมนต์น่ะก้อนห้อยหันซุ่มสิได้ออมก็เหลือเอาใหญ่มัน ซุ่มเขาสิปล่อยเขาก็เขาปล่อย ปล่อยไว้
เออไปเช็ดเอา โห <laughs> เฮ้ยบ้านสุดแนวเนาะก่อนเนาะ